นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเนาะอยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นโครงการนี้ชื่ออะไรนะคะอาจารย์
อยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่าหนึ่งรูปหนึ่งกัปปิยะ
อ่าหนึ่งรูปหนึ่งกัปปิยะ เราเริ่มต้นจากองค์กรเล็กๆของเราก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ
เล็กๆของเราเนี่ยค่ะที่บ้านเราเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาสาสมัครส่งรายละเอียดได้นะคะ ชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อนะคะ หรือว่าจะเป็นรายละเอียดไปที่บ้านเขียว at bank of บุญได้เลยขอเมยูนิเวอร์สปักหมุดให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปักหมุดเลยถ้าใครทำได้ เราขออนุโมทนาบุญจะมีหนึ่งท่านสองท่านสามท่านใคร
กัปปิยะไม่เอาผู้หญิงค่ะกัปปิยะไม่เอาผู้หญิง ไม่เอา
ไม่รับผู้หญิง
ไม่รับผู้หญิงค่ะเพราะว่ากัปปิยะนี่คือถ้าพระ
นะคะ
พระเรียกกลางคืนต้องมากลางคืนค่ะ
ค่ะ
พระโทรเที่ยงคืนบอกอาตมาปวดท้องจะไปโรงพยาบาลคุณต้องมารับทันทีค่ะ อันนี้เป็นข้อตกลงกันเลยค่ะ ว่าคุณต้องมารับเลยค่ะแล้วคุณต้องทำทุกอย่างพระพระเรียกต้องมาพระต้องการอะไรต้องไปซื้อให้สละชีวิตเลยถูกต้องค่ะเขาทำกันอย่างนี้จริงๆนะ
ค่ะ
แล้วบุญมหาศาลเลยนะ
กิ๊กจะเรียนอาจารย์อย่างนี้ค่ะอย่างสยาเลเนี่ยท่านอยู่ที่สำนักท่านท่านท่านอยู่ที่สำนักเดียวกับสยาดออยู่แล้วเพราะแยกฝั่งชีฝั่งพระสงฆ์เพราะฉะนั้นน่ะท่านจึงเป็นได้ใช่ไหมคะเพราะว่าท่านก็มีมีอาสาสมัครที่อยู่ในวัดที่เป็นผู้ชายด้วยท่านไม่ได้ไปทำเองแต่ท่านเป็นคนเป็นผู้จัดการที่จะ
ค่ะ
manage อย่างเงี้ยโอเคแต่สำหรับในในเมืองไทยของเราอย่างเงี้ยเราอยู่คนละที่กับพระเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงเนี่ยจริงๆอ่ะพออาจารย์พูดมาแบบนี้ก็อยากให้อาจารย์ให้ข้อมูลนิดนึงค่ะว่าในฐานะที่เราเป็นอุบาสิกานะคะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยการที่เราจะเข้าหาพระสงฆ์ความเหมาะสมความเหมาะควรนะคะควรจะต้องทำยังไงบ้างอ่ามันมันคือความปลอดภัยของคณะสงฆ์และตัวเราเองด้วยนะคะอาจารย์
ใช่ ไม่ไปหาท่านในที่ละโหฐานคือในกุฏิไม่หา
เชิญ สองต่อสองไม่ได้
หาสองต่อสองไม่ได้จะคุยโทรศัพท์จะอะไรก็ไม่ได้ไม่รับหูไม่รับตา
ค่ะ
ค่ะเท่านี้แหละค่ะที่ว่าผู้หญิงเราควรจะทำ ถ้าจะ
แล้วก็
พระจะต้องไม่ไปในที่รับหูรับตา ไม่ไปในเขตอาวาสสงฆ์ค่ะ
ค่ะแล้วก็เวลาเราไปวงไปวัดเราก็แต่งตัวให้เรียบร้อยมิดชิด
คุณซาริโอบอกอยากรู้ว่าพระสมัยก่อนใช้ชีวิตยังไงไม่มีเงินจะเล่าให้ฟังค่ะจริงๆเคยเล่าให้ฟังแล้ว สมัยก่อนนะคะในสมัยพุทธกาลนะคะพระอยู่เป็นที่พระอยู่มีพระสงฆ์น้อยเราอย่าเอาภาพของของประเทศไทยเราไปวัดกับอินเดียพุทธกาลอินเดียพุทธกาลเป็นพราหมณ์หมดเลยเป็นพุทธมีน้อยมากเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไปตั้งสำนักอยู่ในเขตที่มีมีกัปปิยะ คือมีคนดูแลต้องไปอ่านพระไตรปิฎกถึงจะเข้าใจนี่ไงถึงบอกต้องเรียนพระไตรปิฎก คือคุณจะต้องไปอยู่ใน วัดเนี่ยจะต้องไปตั้งอยู่ในที่ที่มีชาวบ้านศรัทธา ในในพระไตรปิฎกนะคะท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดีท่านนางวิสาขาก็ดีนะคะท่านจะเข้ามาที่วัดแล้วก็มาถามว่าพระขาดอะไรต้องการอะไรท่านจะให้คนรับใช้ไปจัดการมาทั้งหมด แล้วก็เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหมอชีวกโกมารภัจจะเข้ามารักษาจะมีหมอเข้ามารักษาพระไม่ต้องเดินไปค่ะพระไม่ต้องหาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่หมอที่โรงพยาบาลจะมาดูแลพระ นี่คือสิ่งที่มันเป็นแล้วถามว่าทำไมทำได้ทำได้ค่ะเพราะว่าพระน้อย พระน้อยพระไม่กี่พัน ทำได้ค่ะ แต่ทุกๆวันนี้พระเป็นแสนมีคนถามว่าถ้าเกิดว่าตนเองจะรับใช้พระหลายรูปได้ไหมได้ค่ะแต่มันไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยมันยากเพราะว่าพระนี่อย่างที่บอกค่ะกัปปิยการกนี่ต้องเหมือนเงาเลยนะคะ เหมือนเงาท่านเลยนะคะ
จริงๆใครทำได้ก็น่าอนุโมทนาบุญมากๆจริงๆนะคะก็สำหรับวันนี้กิ๊กก็คิดว่าเพื่อนๆเดี๋ยวกิ๊กขอเช็คนิดนึงนะคะว่าเพื่อนๆยังมีคำถามไหมอันนี้ถามไปแล้วค่ะค่ะอันนี้ถามแบบเอิญมีคำถามมาแต่ว่าคำถามโอเคค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีคำถามเพิ่มเติมค่ะอาจารย์ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายอย่างนี้นะคะก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครอยากจะเป็นกัปปิยการกให้กับทางพระสงฆ์สามเณรนะคะก็
ค่ะ
เอ่อก็อาจจะติดต่อมาได้ที่บ้านเขียวนะคะ at bank of บุญนะคะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาแต่ว่าเราขออนุญาตรับเฉพาะเอ่อ
ผู้ชาย
อุบาสกผู้ชายเท่านั้นนะคะเพื่ออย่างน้อยถ้าท่านสามารถที่จะเป็นจิตอาสาได้ดูแลพระสงฆ์สามเณรที่อยู่ใกล้บ้านนะคะก็
บา เอาใกล้บ้านนะคะเอาใกล้บ้านค่ะ
ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งก็จะเป็นท่านก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่ช่วยดูแลแล้วก็ทำให้พระสงฆ์สามเณรไม่ต้องไม่ต้องจับเงินนะคะทำให้วินัยท่านบริบูรณ์การ
ใช่
ปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานก็อาจจะง่ายขึ้นด้วยวินัยที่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 ถูกต้องถูกตรงนะคะ โอเคค่ะค่ะ
ค่ะใช่
แล้วทีนี้เนี่ยอยากสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ได้ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาสักนิดนึงนะคะตอนนี้หลายคนที่หมดกำลังใจคิดว่าถ้าดูคลิปนี้ดูดูการไลฟ์สดในวันนี้ก็น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นนะคะยังไงอยากจะฝากให้อาจารย์ได้ให้กำลังใจพวกเราในการที่เราจะได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่จะช่วยการสืบต่อแล้วก็รักษาพระพุทธศาสนาต่อไปด้วยค่ะอาจารย์คะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะไม่นิ่งดูดายต้องมาช่วยกันนะคะในการที่ว่าเราจะดูแลอุปถากพระได้มากเท่าไหร่ก็ก็ทำแล้วก็ต้องศึกษาพระธรรมศึกษาพระวินัยอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำโดยเฉพาะเราเป็นอุบาสิกานะคะเราสามารถช่วยรักษาพระศาสนาได้แล้วเราก็รักษาใจของเราได้ไปด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะสาธุอาจารย์ค่ะมีมีคุณนครินทร์บอกมาว่าเนี่ยก็ควรจะแบบว่ามีแบบมีแอปจับคู่ระหว่างพระกับโยมที่อาศัยอยู่ใกล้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 กันนะ
ดีมาก ถ้ามีนะเออเป็นแอปที่แบบน่าทำมากเลยขอบคุณมากเดี๋ยวจะไปนำเสนอน้องน้องเขาเป็นเออน้องชายเขาเป็นนักเขียนแอปนี่แหละเดี๋ยวจะไปนำเสนอเขาว่าเฮ้ยลองทำสิว่าเหมือนว่าให้ในวัดเนี้ยก็ไปก็มีคนลงทะเบียนเลยว่าอันเนี้ยเรียกได้แล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปล็อกตัวล็อกสเปคด้วยว่าต้องเป็นนายดำกับพระเอนะไม่ต้องคือพระท่านเรียกเหมือนเรียกแก๊ปเลยอะคือท่านใช้อะไรต้องการอะไรปุ๊บท่าน
ค่ะ
ขึ้นเลยว่าเนี่ยอาตมาต้องการอันนี้ใครอยู่ใกล้ตรงนี้อาตมาอยู่บริเวณนี้เข้าไปรับเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยดีมากเลยเออดีมากเลยค่ะอันนี้ดีมากเลย
แต่ว่า
ใจมาก
อาสาอาสาที่มาเราอาจจะต้องแบบเก็บประวัตินิดนึงเพื่อความปลอดภัยของพระสงฆ์ด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยสองก็คือคือเพื่อเอ่อเป็นเรื่องของเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เราจะต้องดูแลในเรื่องของเงินด้วยนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดไปเอาเงินพระ
ก็ลำบากอีก
แทนที่จะ ให้พระไปขโมยเงินพระอีกลำบากอีกค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับผู้หญิงอุบาสิกาอย่างเรานะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นระโหฐานกับพระสงฆ์นี้ไม่ได้นะคะเราจะพูดจาปราศัยกับท่านเราก็ต้องสำรวมด้วยการแต่งกายต่างๆก็ต้องสำรวมเมื่อเราจะต้องไปวัดหรือเราเจอท่านนะคะมันทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเพื่อจะได้ support บำรุงพระศาสนากันต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้า การนั่งรถไปยังไงก็ตามอย่างขับลงขับรถเนี่ย โยมผู้หญิงก็ขับรถไปกับพระสองต่อสองไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ถ้าเกิดจำเป็นต้องรับส่งพระเราต้องเป็นยังไงคะ ถ้าอย่างสมมติที่เป็นผู้หญิงก็ต้องมีผู้หญิงอีกคนนึงนั่งไปด้วย
มีคนไปกับเราด้วยหรือถ้ามีผู้ชายไปกับเราด้วยยิ่งดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ต้องมีไปด้วยค่ะ
โอเค ค่ะ ยังไงก็ก็ช่วยกันและกันนะคะ เพื่อจะได้รักษาคำสอนพระพุทธเจ้าให้อยู่ไปอีกเรื่อยๆ และเป็นประโยชน์กับสัตวโลกทั้งหลายต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ อาจารย์ณัฐเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตามานะคะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณอาจารย์ณัฐนันท์สุดประเสริฐเป็นอย่างสูงค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ